คุณแม่ทำแบบนี้มีผลทำให้ทารกท้องอืดได้ การที่ทารกท้องอืดก็คือภาวะที่มีลมในกระเพาะอาหาร ส่งผลทำให้ลูกมีการท้องอืดท้องป่อง แล้วก็ไม่สุขสบายท้องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลี่ยงในการทำสิ่งเหล่านี้ เพราะส่งผลทำให้ทารกท้องอืดค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือคุณแม่ป้อนนมไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะกินนมแม่หรือว่านมผสม ถ้านมแม่ก็คืออมไม่ลึกถึงลานนมนะคะ เมื่อลูกดูดนมก็มีเสียงแจ๊บแจ๊บแจ๊บนะคะ ก็คือลมเข้าท้องลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องให้อมลึกๆถึงลานนม แล้วก็ถ้าป้อนนมจากขวดนะจัดท่าไม่ถูกต้อง แล้วเลือกจุกนมไม่เหมาะกับวัยนะคะ สมมติเด็กเพิ่งแรกเกิด คุณแม่เลือกจุกที่ใหญ่เกินไป ก็ส่งผลทำให้นมเข้าท้องเยอะค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือลูกของเราดื่มนมมากจนเกินไป หรือว่าดื่มนมบ่อยจนเกินไปส่งผลทำให้ลูกเนี่ยลมเข้าท้องท้องอืดได้ง่ายมากๆเลย หากกินนมมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นควรมีช่วงในการหยุดกินแล้วก็มีการกินให้เป็นเวลาค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ชงนมไม่ถูกวิธีนะเขย่านมไม่ถูกวิธี เพราะว่าการเขย่านมที่ถูกต้องก็คือให้หมุนเป็นวงกลมนะคะ ในช่วงที่ชงนมใส่ขวดเสร็จแล้ว ไม่แนะนำเขย่าขึ้นลง เพราะทำให้เกิดฟองอากาศเยอะ ลูกก็ดื่มนมด้วย ดื่มฟองอากาศเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือคุณแม่รับประทานอาหารที่มีผลทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะๆ เช่นอาจจะรับประทานพวกน้ำอัดลมเยอะนะ รับประทานผักที่ ส่งผลทำให้เกิดแก๊ส เช่นตระกูลกะหล่ำนะคะ กะหล่ำปีกะหล่ำดอก สิ่งเหล่านี้ถ้ารับประทานในปริมาณที่มากๆ ก็ทำให้ลูกท้องอืดได้ถ้าลูกกินนมของคุณแม่ หรือว่ารับประทานถั่วในปริมาณมากๆ เพราะฉะนั้นคุณแม่หลังคลอดที่ให้นมลูกก็สามารถทานอาหารเหล่านี้ได้ แต่ทานในปริมาณที่เล็กน้อย ทานมากจนเกินไปก็ทำให้ลูกท้องอืดนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่5นะคะก็คือหลังจากที่ลูกดื่มนมเสร็จแล้ว คุณแม่ไม่จับลูกเรอ หรือว่าไม่ไล่ลมลูก หรือว่าไม่ทามหาเหงไม่ป้อนยาขับลม เมื่อลูกมีอาการท้องอืด ส่งผลทำให้เกิดมีภาวะท้องอืดมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือปล่อยให้ลูกร้องไห้นานจนเกินไปเช่นอาจจะเป็นภาวะโคลิก หรือว่าลูกร้องไห้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่รีบเข้าหาไม่รีบอุ้ม ไม่รีบแก้ไขสาเหตุที่ทำให้ลูกหยุดร้อง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกร้องไห้นานๆร้องบ่อยๆ ก็ส่งผลทำให้เกิดลมเข้าท้องได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 6 กิจกรรม 6 สิ่งนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะส่งผลทำให้ลูกท้องอืดนะคะ ไม่สุขสบายนอนไม่สุขสบายได้ แล้วก็ยังผลทำให้ลูกกินนมน้อยลงได้นั่นเองค่ะ